นี่ไง
ไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่ามันจะแม่นขนาดนี้มันเป็นไปไม่ได้เหรอวะ
เต็มเต็ม
สูตรคุณหลังๆผมรู้สึกได้ว่ามันเข้าทุกครั้ง สวัสดีปีใหม่ 2519 นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยเราพักผ่อนกันข้ามปีไปแล้วเดี๋ยวงวดนี้เรากลับมาจริงจังกันเหมือนเดิมดีกว่าผมสัญญาเลยนะครับว่าปีนี้จะต้องเป็นปีทองของเลขปลดล็อกแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสเยอะๆในงวดวันที่ 17 มกราคม 2519 นะครับเดือนนี้มันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือกองสลากเนี่ยเขาจะเลื่อนการออกรางวัลไป1วันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถใช้เลขจากตรงไหนมาทำเป็นสมการได้บ้าง รอติดตามกันดีกว่าครับ
เข้าสมการกันเลยดีกว่า สมการทางนี้เรียกว่าสมการหวยเลื่อนเปลี่ยนเป็นโชคดีหวย เลื่อน เปลี่ยนประกอบไปด้วยนะครับเลขท้าย บวก16ลบ1หาร17 คูณ
มัน จะพอใช่ไหมเนี่ย
69 16ก็คือวันที่หวยออกปกติ1ก็คือวันที่หวยเลื่อนไป1วัน17คือวันที่หวยมาออกในงวด17มกราคมนี้แล้วก็69คือพ.ศ. แล้วก็มันก็จะได้ออกมาเป็น สมการหวยเลื่อนเปลี่ยนเป็นโชคดี
สมการนี้เนี่ย
ทำไม
คุณตั้งใจว่า จะเอาผลลัพธ์เป็นเลข3ตัวหรือเลข2ตัว
โอ้มันได้ทั้ง2ทั้ง3ตัวเลยครับ โอเคอยากลองให้คำนวณปีอะไรดูครับ
อันนี้มัน69ใช่ไหม ผมลด เป็น1ตำแหน่งเอา59
59เทียบปี60ผมขอผลรางวัลย้อนหลังของงวดวันที่17ปี59หน่อยครับ
ปี59เลขท้าย2ตัว50ครับ
บวก16ลบ1หาร17คูณ69 4ตัวแรก
2638
2 6 3 8เลข3ตัวครับ
031 1867 532 2220
2 2 2 0 7 8 6
3251
3 2 5 1เราแบ่งกันนะ2ตัวได้ ต่อไป3ตัว6 3 8 6 7
6 7 0 7 6
0 7 6 0เอาอะไรขอดูหน่อย
0 2 5
25มีไหม
เฮ้ย
<laughs> 3ตัวเหรอครับ3ตัว3ตัว3ตัวมีเลขอะไรบ้าง
ไม่อยากเชื่อสายตาเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คิดว่ามันจะแม่นขนาดนี้
เอ้าแม่นอยู่แล้วเพื่อน
แต่ไม่ตอนหวยออกมันคนละอย่างเลยวะ
เอาเราเลือกไม่ถูกเราได้เลขเยอะแต่เราเลือกคำนวณไอ้เลือกให้ผู้ชมเขาไม่ถูก
แบบนี้นี่
หลายๆงวดเขาก็คอมเมนต์ว่ามันมีเลขที่ออกอยู่ในนี้นะแต่ว่าเราแค่เลือกให้เขาไม่ถูกเฉยๆลองเทียบกับ3ตัวดิ
511
511ไม่มี
663
663 ไม่มีไอ้
ไม่มี 836
นี่ไง เข้าสลับตำแหน่ง ทำไม
สุดยอดว่ะ
สุดยอดอยู่แล้วปีนี้ต้องเป็นปีทองของเลขปลดล็อกให้ได้
ก็คล้ายๆเดิมแต่ว่าก็เปลี่ยน
ก็เอาตัวเลขของ
สูตร
ที่เกี่ยวข้องกับวันที่มันเลื่อนออกมาเป็นสมการแค่นั้นเองคำนวณเลยครับลองดูว่าจะเข้าสักกี่ปีตั้งแต่ปี59ไปจนถึง69โอเค60เทียบ61ก็คือ25บวก16
16ลบ1
ลบ1
หาร17คูณ69 1623
1แล้วก็3ตัว511
2134
516
ขอวิเคราะห์ก่อน ผมว่า
อะไรอ่ะ
มาดูเฉยๆว่า เขียนเลขอะไรจะได้ไม่ต้องซื้อตาม
พูดอย่างนั้นไม่ได้พี่อาร์ต
พูดยังไงนะ
มันไม่ถูกมันไม่ถูก
ต้องไง
งวดนี้ที่ผมคำนวณกันน่ะ
ทำไม
5มาแน่นอน
ลองดู60เทียบ61 60เทียบ61 61เลขท้าย2ตัวออก50ครับ50มีไหม มีไหม50ไม่มี
นี่อันนี้ไม่ได้เหรอ บวกลบ1อ่ะ
บวกลบ1ได้บวกลบ1 51เลขท้ายเลข3ตัวดีกว่า624มีไหม
ไม่มี
624
นี่
อะไร อะไรบวกลบ1เหรอ
บวกลบ1
โอเค799
ไม่มี
236
6ไม่มีเฮ้ยแป๊บนึงนะ
แล้วนั้นอะไร
623
สลับตำแหน่งไหม ก็ถือว่าเข้า2ดอกอะบวกลบ1ด้วยแล้วก็เข้าสลับตำแหน่งด้วยถูกปะล่ะ ทั้งขึ้นทั้งล่อง
สูตรคุณนี้มันจะเก็บครบทุกอย่างเลยเหรอวะ
ขอบคุณครับ
ก็ยังถือว่าแม่นนะ ปีต่อไปจะเป็นการคำนวณปี2563เทียบ2564ครับ
ไปครับเลขท้าย2ตัว68ครับ
7711
379แล้วก็595แบ่ง2ครับ11ขีด3ตัว2 4 7
9กับ7มีโอกาสมาสูง
ปี2564เลขท้าย2ตัวออก15นี่ไง เต็มเต็ม
มันเป็นไปไม่ได้เหรอวะ
เป็นไปได้เป็นไปแล้วตรงๆด้วยดูดิมันเข้าแล้วเนี่ย
แค่แบบ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมาไง
ใช่ไงแต่มันเป็นไปแล้วเพื่อน มันคือสมการที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนเหมือนที่เราบอกตอนปลายปี เลขท้าย2ตัวออก15เข้าแล้วดู3ตัวกันบ้าง3 6 7 7 3 6 8บวกลบ1
บวกลบ1
653เลขที่ออก
ไม่มี
878มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีโอเคก็เท่ากับว่าเข้าตรงๆเลขท้าย2ตัว15แล้วก็368บวกลบ1
จริงๆก็ยังถือว่าสูตรเรามันเข้านะ มันอยู่ที่จังหวะจริงอะว่าแบบเขาจะมาซื้อแล้วมาโดนจังหวะของเราหรือเปล่าสูตรคุณหลังๆผมรู้สึกได้ว่ามันเข้าทุกครั้ง ต่อไปจะเป็นการเทียบปี2566เทียบ67ครับ
เขียนเลย2516 เฮ้ย 235 550 35มา
235 โอเค
คิดว่าไงก่อน
ถ้าผมวิเคราะห์ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะ เลข5มีโอกาส
มาดูผลปี67นะ เลขท้าย2ตัวออก61เฮ้ยกลับกัน
ออก61หรือ16นับหมดครับ
นู่นข้างบนด้วยข้างบนด้วย2ที่
หรือคุณว่าผมไม่เฟี้ยว
เฮ้ย เจ๋งจริง <laughs> 3ตัวไป
3ตัว
429มีไหมครับ
ไม่มี
931มีไหม
ไม่มี
ไม่มี635มีไหม
มีแต่639อ่ะ
ก็ถือว่าเข้าสลับตำแหน่ง2ตัว
ก็ตีไปเข้าแล้วกันเนาะ
<laughs> แต่มันก็เข้าตรงๆมาหลายงวดนะก่อนหน้า
แต่ผมก็ไม่เถียงไงน้อยมันก็สลับกันเฉยๆอ่ะ จริงๆถ้าทางบ้านเขาเห็นนะบางทีเขาอาจจะไม่ชอบเลขที่เราหาให้ก็ได้เขาอาจจะเลข58สลับเป็น85ก็ได้ก็จากที่ได้คำนวณมาหลายๆปีนะครับจะเห็นว่าแบบมันก็เข้าเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมีบวกลบ1หรือสลับตำแหน่งกันบ้างแต่ว่า
635 196 แต่ก็มีเข้าตรงๆ
แต่ก็มีเข้าตรงๆ และในที่สุดก็ถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณปี68เพื่อหาผลลัพธ์ปี69กันครับ
เลขท้าย2ตัวออก23ครับ
1542
9มาดูงวดที่แล้วดีกว่ามันไม่เกี่ยวกับ17มกราแต่2มกราไม่งวดที่แล้วออก16คิดว่ามันจะกลับมาไหม
16อ่ะผมว่าไม่ซ้ำแล้ว
งั้นตัด61ออกก่อน
การตัดของเราจะมีหลักการไหม
ไม่มีเอาความรู้สึกล้วนๆ
ผมว่าอันนี้ไม่มา
79
79เก็บไว้ใช่ไหม
ให้มันตรงกับเลขทะเบียนรถไอ้ตากล้องพอดี79ผมเลือกแล้ว
ปี2569เดือนที่1หวยออก17ใช่ไหม ผมว่า มีเหตุผลเพราะว่า17แล้วก็ไป18แค่นั้นแหละ
เป็นแนวทางเป็นแนวทางจริงๆแล้วไม่ต้องเลือกเลขที่พวกเราเลือกก็ได้คนเห็นเลือกเลขตัวนี้แล้วชอบเลขไหนเอาไปใช้ได้ครับเลข3ตัวตอนนี้ถ้าดูจาก การมาของมันต้องมีเลขซ้ำอยู่ในจำนวนว่ะ ถ้าตอนนี้ถ้ามีเลขซ้ำอยู่ในจำนวนมีแค่แถวนี้199กับ996 699มาแล้วนะ996ยังไม่มา
สี่หลัก ครับหนึ่ง
อุ้ยแต่ผมชอบ996ว่ะเพราะ699เคยมาแล้ว มันต้องมีสักครั้งแล้ววะ เหตุผลคือ
ผมรู้สึกว่า ตำแหน่งตัวเลขหรือการนับเขาเรียกว่าการลำดับของตัวเลขอ่ะมันไม่เหมือนส่วนอื่น มันมีความโดดกันอยู่อย่างเนี้ย789มันห่างกันประมาณ1หน่วยนะ ส่วน187ตรงนี้มันก็ยังรู้สึกว่ามันใกล้ๆกันอยู่
อันนี้คือบรรทัดนี้ใช่แต่แค่ชอบเลขข้างหลังมากกว่า
ใช่แต่ชอบเลขข้างหลังมากกว่า
เพราะอันนี้ก็ยังมี54กับ45ที่มันใกล้กัน
ถูกนี่คือหลักการที่ผมใช้
โอเค
สรุปเลขประจำงวดวันที่7มกราคม2519คือเลข 1879 961 996 ครับ ใครชอบเลขไหนถูกใจเลขอะไรเข้าไปจัดได้ที่แอปนกพลัสได้เลยนะครับแอปก็ได้ไลน์ก็ดีซื้อง่ายทุกช่องทางลอตเตอรี่พลัสจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกกฎหมายปลอดภัยเหมือนกัน ย้ำอีกครั้งนะครับลอตเตอรี่เข้าเที่ยง7 6โมง7และก็2ทุ่ม7อย่าลืมเข้าไปจับจองกันนะครับ และในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ลอตเตอรี่พลัสจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล